สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับจากกรณีที่นายสุชาติสวัสดิ์ศรีอดีตศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พร้อมทนายความได้ยื่นฟ้องคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติและก็กระทรวงวัฒนธรรมจากกรณีมีมติยกเลิกการยกย่องเชิดชูเกียรติการเป็นศิลปินแห่งชาติโดยการฟ้องขอให้กระทรวงชดใช้ค่าเสียหายต่อการถูกละเมิดสิทธิในเกียรติยศชื่อเสียงเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างร้ายแรงรวมเป็นเงินทั้งสิ้นเนี่ย หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่น บาทพร้อมขอให้ศาลมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวการเป็นศิลปินแห่งชาติจนกว่าจะมีคำพิพากษา ล่าสุดนั้นทางด้านนายสุชาติได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวซึ่งเป็นจดหมายด่วนที่สุดจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมซึ่งเป็นการแจ้งมติคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติให้ปลดนายสุชาติออกจากศิลปินแห่งชาติโดยมีรายละเอียดนะครับก็บอกว่าเป็นหนังสือด่วนที่สุดลงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องแจ้งมติคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรียนนายสุชาติสวัสดิ์ศรีสิ่งที่ส่งมาด้วยก็คือประกาศคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติเรื่องการยกเลิกการยกย่องเชิดชูเกียรติการเป็นศิลปินแห่งชาติลงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนหนึ่งฉบับด้วยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการวัฒนธรรมวัฒนธรรมแห่งชาติในคราวประชุมที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นการพิจารณาสืบเนื่องจากการยกเลิกการยกย่องเชิดชูเกียรติการเป็นศิลปินแห่งชาติของนายสุชาติสวัสดิ์ศรีศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยนายสุชาติสวัสดิ์ศรีได้รับทราบหนังสือที่กรมส่งเสริม วัฒนธรรมที่วทศูนย์ห้าศูนย์สาม จุดห้า ทับ สามหนึ่งศูนย์ห้า ลงวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยที่ประชุมมีมติให้จัดทำประกาศการยกเลิกการยกย่องเชิดชูเกียรติการเป็นศิลปินแห่งชาติของนายสุชาติสวัสดิ์ศรีและแจ้งให้นายสุชาติสวัสดิ์ศรีทราบนะครับแล้วก็นี่ครับลงชื่อ ก็คือทางด้านรองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมปฏิบัติราชการแทนอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม นั่นก็คือทางด้านนางสาวปิลิกากำลังชัยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับก็ก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านนายสุชาติสวัสดิ์ศรีนั้นเนี่ยก็ พบว่าไป ดำเนินการนะครับในการที่ส่งเสริมกลุ่มบรรดา ม็อบกลุ่มราษฎร ม็อบธรรมศาสตร์และการชุมนุมและก็อีกหลายกลุ่มแล้วก็มีแนวคิดเนี่ยนะครับ ในลักษณะที่คล้ายคลึงกันนั้นเนี่ยไปในทางที่ ไม่เหมาะสมมากนักนะครับโดยเฉพาะกับเรื่องของสถาบันนอกจากนี้ในการโพสต์ข้อความหลายครั้งหลายครานั้นนายสุชาติสวัสดิ์ศรีก็ใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมกับการเป็นศิลปินแห่งชาติดังนั้นเนี่ยครับล่าสุดนั้นก็ถูกแจ้งอย่างเป็นทางการในการยกเลิกเนี่ยนะครับในการเชิดชูเกียรติการเป็นศิลปินแห่งชาติเป็นที่เรียบร้อยครับ